อ๋อ คือมาจากนครสวรรค์ แต่ทะเบียนลำพูน
ใช่ครับ
นี่อันนี้ที่ผมรู้ก็คือซื้อรถป้ายแดงมาเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือเดินทางมาไกลนะ มาจากนครสวรรค์นะครับ เอา Civic Dimension มาเลขไมล์ประมาณ 200,000 200,000 กลาง 250,000 ก่อนและหลังแล้วกันเข้าเรื่องเลยก่อนและหลังการขับรู้สึกไงบ้าง
ครับ ครับ โอ้ตอนใหม่ๆขับมามันร่อนมันเวลานั้นนั่นครับ
ก่อนทำ
ก่อนทำอ่ะ มันจะร่อนเวลาขี่มาครับ
เดินทางมาจากไหนนะ
นครสวรรค์ครับ
มาถึงนี่
มาถึงนี่
ประมาณกี่กิโล
ประมาณ
ออกมากี่โมง
ออกจากนู่น6 โมงเช้า
6 โมงเช้ามาถึงนี่ประมาณ9 โมงครึ่ง
ครับ 9 โมงครึ่ง9 โมงครึ่ง ครับ
ช่วงระหว่างการขับเป็นไง
ก็ช่วงขาขับกลับมาเนี่ยขามาเนี่ยเวลาขี่มาเนี่ยมันจะร่อน
ร่อน
เวลาวิ่งกระแทกอะไรเนี่ยโดนหลุมโดนอะไรไปตึกกันตึกตึกตึก
กึกฮะ
ครับ นั่นแหละครับ
หลังจากทำเสร็จเลย
ตอนเนี้ยแน่นมากเลยครับดีมากเลยครับครับ
feeling ต่างอะไรไหม
ต่างกันมากเลยครับต่างกันมาก
เลยอย่างที่บอกครับเวลาเราเก็บเป็นเซตแล้วก็ชุดที่1โช้ค4ต้นชุดที่2มีลูกหมาก6ตัวชุดที่3ปีกนกพร้อมลูกหมาก ทำ step อย่างนี้ในการทำ
ครับ
เข้าใจ concept นี้
ครับ
นะฮะ
ครับหลัง
เห็นภาพเลยว่าความต่างเป็นไง
โอ้ต่างมากเลยครับพอวิ่งนี่ผิดกันกับก่อนทำเลยครับ
ใช่ไหมต่างกันเห็นชัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับต่างกัน ใช่ครับ
feel เหมือนรถใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนรถที่ว่าออกมานั่นใหม่เลยครับครับ
แต่อีกเรื่องประเด็นก็คือว่าคันนี้มีหลักๆก็คือเรื่อง rack
ครับ
ที่ขับแล้วมันเกิดการ
ใช่ให้
แฉลบโยก
ฉลับให้ตัวได้นะครับนั่นนะครับพอเราเปลี่ยนแล้วมันจะดูแน่น
เปลี่ยน rack แล้วเป็นไง
แน่นมากเลยครับเวลาขึ้นลุ่มระนาดอะไรเนี่ยจะแน่นจะไม่มียุบไม่อะไรครับ
แน่น ไม่มีเสียงที่กวนใจ
ใช่ครับ
ภาพรวมแล้วโอเคไหมเลย
โอเคครับดีมากเลยครับ
อย่าลืมบอกต่อไว้นะ
ครับผมได้ครับผม
<laughs> วันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี